สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงเทคนิคการทำงานให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในองค์กร การที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย เราต้องยึดหลัก 5 ทำครับ 1 คือต้องได้ทำครับ เราต้องได้ทำงาน เราจะต้องได้มีโอกาสได้รับผิดชอบงาน เราจะต้องวิ่งเข้าหางาน ไม่ใช่งานวิ่งเข้าหาเรา เราจะต้องพิสูจน์ตนเองด้วยการเอาการทำงานเข้าแลก เรื่องที่ 2 คือท่านจะต้องทำให้ได้ ท่านทำงานให้ได้ เมื่อได้ทำแล้ว ถ้าท่านทำไม่ได้แปลว่าท่านเสียโอกาสนะครับ แล้วก็ทำให้โอกาสดีๆหลุดมือไป ท่านต้องพิสูจน์ตัวเองว่าต้องทำได้ ท่านต้องมีความรู้ มีความสามารถ ต้องมีฝีมือครับ อันนี้สำคัญมาก และ 3 ก็คือว่าท่านต้องทำได้ดี ทำได้ดีก็คือว่าทำได้ตามมาตรฐาน ทำได้ตามความคาดหวังของผู้บังคับบัญชาหรือขององค์กร ถ้าได้ทำได้ดีแล้วเนี่ย ท่านก็จะทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจ ท่านก็จะได้ทำงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วท่านก็จะได้มีโอกาสที่ดีมากขึ้น 4 ก็คือทำให้เด่นครับ ทำเด่นก็คือว่าท่านจะต้องทำแล้วโดดเด่นนะครับ มีผลงานที่สูงกว่ามาตรฐาน หรือผลงานที่โดดเด่นกว่าคนอื่นในการทำงานเรื่องเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่จะยกระดับท่านให้เข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าใกล้คำว่าประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายสำคัญคือต้องทำให้ดังครับ ทำให้ดังแปลว่าท่านต้องรู้จักการสื่อสาร หรือรู้จักการโปรโมทนะครับ หรือประชาสัมพันธ์ให้กับคนอื่นได้รับทราบ หรือให้กับองค์กรได้รับทราบ ให้ผู้บัญชาได้รับทราบว่าท่านได้ทำงานแล้วงานของท่านดีอย่างไร สำคัญมากคือต้องมีการให้โดยการแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ในสิ่งดีๆสำหรับการทำงาน แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ